กระซิบบอกเรามานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองกันแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเรามาแนะนำให้ชมกับ Isuzu D-Max ค่ะ ในโฉมของข้าวหลามตัดปี 07 นะคะ ราคาโดนใจค่ะทุกท่าน 129,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องเล่น CD MP3 ใช้งานได้ครบ กระจกเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อก สีสันภายนอกตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานค่ะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เน้นไปตามสภาพนะคะ เบาะภายในมีตำหนิคนขับขาดนิดหน่อยค่ะทุกท่าน มีกุญแจรีโมทนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างมีนะคะ ยางปี 2021 ค่ะ แอร์เย็น ขับขี่ได้ปกติ เล่มเอกสารครบ ภาษีพรบปี 68 ราคา 129,000 บาท สนใจทักเข้าไปคุยนะคะ ไปดูก่อนตัดสินใจค่ะ ไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อนัดหมายกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ